สำหรับในส่วนนี้ TPAT3 เนี่ย part สุดท้ายก็คือ part ข่าว เรียกง่ายๆว่า part ข่าวแล้วกันนะ ชื่อเต็มก็คือความสนใจข่าวสารความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรม ชื่อยาวมากนะครับนะเรียกสั้นๆว่าเป็น TPAT3 part ข่าวนะ part นี้เนี่ย 20 คะแนนครับน้องๆนะในข้อสอบชุดนี้ทั้งหมด 100 คะแนน มีส่วนของ part เนี่ย 20 คะแนน มีข้อสอบ 10 ข้อ แสดงว่า 1 ข้อนี้ก็ 2 คะแนนเต็มๆเลยนะครับนะถือว่าเป็น part ที่ได้คะแนนเยอะ ใครเตรียมตัว part นี้ดีก็คุ้มนะครับนะได้เก็บคะแนนได้เยอะเลยนะครับ แต่ความยากของ part นี้คืออะไรก็คือมันกว้างมากครับนะข้อสอบอาจจะออกสอบอะไรก็ได้ที่เป็นความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ อาจจะเอามาจากข่าวก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆนะติดตามข่าวสารแล้วก็ไป search หาความรู้เพิ่มเติมนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะทำคะแนน part นี้ได้ดีขึ้นนะข้อสอบข้อนี้part นี้นะครับ1คือยากนะครับไอ้1คือกว้าง1คือกว้างนะครับ ข้อเขาเรียกอะไรอ่ะ ความยากของมันอยู่ที่มันกว้างมากนะครับนะแต่มันก็จะมี ความง่ายของมันอยู่นิดนึงนะมีทั้งส่วนยากและส่วนง่าย ความง่ายของมันก็คือมันน่าจะออกไม่ลึกอันนี้พี่เดาไว้นะครับ น่าจะออกไม่ลึกนะครับ เพราะว่าถ้ากว้างมากแล้วออกลึกด้วยเนี่ยโอ้โหคราวนี้ ไม่ได้เตรียมตัวน้องเป็นวิศวะแล้ว เตรียมตัวน้องเป็นเทพแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าข้อสอบออกกว้างๆเนี่ยก็น่าจะ อาจจะเอาความรู้ในหลักสูตรมาวิเคราะห์แล้วก็ตอบข้อสอบได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข้อสอบประมาณไหนเป็นประมาณไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะเอาตัวอย่างข้อสอบมาให้น้องๆดูสัก 4 ข้อ ลองดูซิว่าจะพอทำได้ไหม เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างเช่นข้อ1เนี่ย ข้อ 1 นี้เป็นข้อสอบที่เอามาจากทปอเลยครับนะถ้าน้องๆไป search ในอินเทอร์เน็ตนะ พิมพ์ว่า MyTCAS อย่างเงี้ย มันก็จะเข้าเว็บไซต์ แล้วก็จะมีตัวอย่างข้อสอบที่ทางทปอออกมาให้ ดูเป็นตัวอย่างนะครับนะอย่างข้อนี้พี่ว่าน้องๆน่าจะหลายๆ คนน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับก็ถามว่าข้อใดเป็นการใช้ประโยชน์จาก AI นะ น้องๆลองคิดซิว่าจะตอบประมาณข้อไหนดีนะครับ อุปกรณ์ควบคุมการปิดเปิดหลอดไฟนะหรืออุปกรณ์ตั้งเวลาปิดเปิดระบบรดน้ำต้นไม้ หรือระบบควบคุมยานพาหนะไร้คนขับ หรือแขนกลที่ใช้ในการเชื่อมโลหะ หรือเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติ อะไรคือ AI นะ AI คือ artificial intelligence นะครับนะน้องๆตอบข้อไหนน้องตอบข้อไหน เก่งมากเงียบกันหมดเลยนะครับนะอ้าวอะไรอ่ะ AI อ่ะนะถ้าบอกแล้วว่าเนี่ยถ้าคือข้อสอบ part นี้นะ ถ้าใครรู้ก็ได้คะแนนไปเลยนะครับนะถือว่าได้ฟรีๆไปเลย แต่ถ้าใครไม่รู้ก็อาจจะใช้ บริบทนะในการวิเคราะห์ หรือใช้ความรู้ในระดับที่เราเรียนมาก็คือระดับม.ปลายเนี่ยวิเคราะห์แล้วก็ตอบได้ ข้อนี้ไม่น่ายากเกินไปนะก็คือ AI นะ อย่างเช่นถ้าน้องๆดูจาก choice เนี่ยนะครับข้อ 1 กับข้อ 2 เป็นระบบที่ควบคุมอุปกรณ์ให้มันปิดเปิดนะแค่ปิดกับแค่เปิดอย่างเดียว แสดงว่าควบคุมให้มันทำงานอัตโนมัติ นะ โดยที่มันไม่ต้องคิดอะไรมากนะโดยที่อุปกรณ์นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องวิเคราะห์อะไรซับซ้อนแค่ปิดกับเปิดเท่านั้นเองนะครับนะเพราะฉะนั้น1กับ2เนี่ยมันคล้ายกันมากใน choice 1กับ choice 2เนาะคล้ายกันมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้า1ถูก2ก็ต้องถูกสิใช่ปะแสดงว่าอันนี้1กับ2น่าจะเป็น choice ที่ผิดนะครับ อีกอันนึงที่ทำงานอัตโนมัติก็คือ choice 5นะเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติเนี่ยนะมันก็เดินเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ดูดฝุ่นไปเรื่อยๆนะพอชนกับสิ่งกีดขวางปุ๊บมันก็อาจจะเลี้ยว นะตั้งโปรแกรมเอาไว้ชนสิ่งกีดขวางเลี้ยวถ้ายังชนอีกก็อาจจะเลี้ยวอีกทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ในเรื่องของการทำงานแบบอัตโนมัติอยู่ดี เนาะ เพราะฉะนั้น1 2 5เนี่ยไม่น่าจะใช่ AI คราวนี้เหลือ2 choice นะครับ ระบบควบคุมยานพาหนะไร้คนขับกับแขนกลที่เชื่อมโลหะน้องๆว่าน้องๆตอบข้ออะไรอ่ะให้เวลาคิด3วิครับ หมดเวลานะครับเอายังนับไม่ถึง3เลยหมดเวลาแล้วนะอ่ะข้อนี้พี่เฉลยเลยนะอันนี้ทางทปอเขาเฉลยมาแล้วนะครับก็คือเฉลยตอบข้อ3นะครับนะเพราะว่า ระบบควบคุมยานพาหนะ ที่แบบไม่ต้องการคนขับเนี่ยมันต้องวิเคราะห์อะไรที่ซับซ้อนกว่าการทำงานแบบอัตโนมัติปกตินะครับนะมันต้องวิเคราะห์ด้วยว่านี่คือสิ่งกีดขวางหรือเปล่าถ้าไม่ใช่สิ่งกีดขวางก็ตรงไปต่อนะแต่ถ้าเป็นสิ่งกีดขวางอาจจะชะลอหรืออาจจะเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะต้องวิเคราะห์ด้วยว่านี่คือต้นไม้นี่คือท้องฟ้านี่คือคน นะเพราะจะได้ มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยด้วยนะครับนะเพราะนั้นนี่ก็คือ AI นั่นเองนะส่วนข้อ4นี่ก็ยังอยู่ในเรื่องของการทำงานอัตโนมัติธรรมดาเนาะ เพราะฉะนั้นในคอร์สเนี่ย อันนี้เป็นยกตัวอย่างเอามาให้ดูนะครับในคอร์สเนี่ยพี่ก็จะแต่งโจทย์เอาไว้นะเอาความรู้ข่าวสารต่างๆทำมาเป็นโจทย์ประมาณ30ข้อให้น้องๆลองทำนะครับคล้ายๆแบบนี้แหละนะอิงมาจากแนวของทปอเลยนะครับนอกจากมีโจทย์แล้วก็จะมีความรู้ ที่แทรกมาในโจทย์ด้วยนะอย่างเช่น ถ้าโจทย์ข้อนี้พูดถึง AI ก็จะต้องเล่าให้ฟังว่าตกลง AI มันคืออะไรนะครับAI ก็คือปัญญาประดิษฐ์ใช่ไหม Artificial Intelligence นะครับก็คือ ปัญญาประดิษฐ์นั่นเองนะครับไม่ใช่แค่อุปกรณ์ที่ทำงานอัตโนมัติแต่มันจะต้องวิเคราะห์ได้นะครับลักษณะของ AI เนี่ยนะน้องๆมันก็จะต้องทำงานแบบ ซับซ้อนได้นะก็คือประมวลผล นะ ประมวลผลซับซ้อนได้ ซับซ้อนนะครับนะ มีอะไรได้อีกมันจะต้องนอกพอมันประมวลผลเสร็จปุ๊บมันต้องตัดสินใจด้วยเพราะว่าพอประมวลผลเสร็จปุ๊บอาจจะมีทางเลือก2ทางทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้นะครับพอมีทางเลือกเสร็จปุ๊บก็ต้องประมวลผลอีกว่าไอ้2ทางเลือกเนี้ยทางไหนดีกว่ากันแล้วก็ต้องตัดสินใจด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ระบบ AI เนี่ยจะต้องตัดสินใจได้ด้วยครับ นะ เพราะฉะนั้นก็เลย จะซับซ้อนกว่าการทำงานของอุปกรณ์แบบอัตโนมัติทั่วไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับน้องๆที่ AI ทำงานได้คือมันฉลาดขึ้นได้ครับ หรือมันเรียนรู้ได้ด้วยครับนะ เรียนรู้ได้ นะครับ นะพอเวลามีข้อมูลส่งเข้าไปส่งเข้าไป ความจำของมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็เอาไปมีผลต่อการประมวลผลอีก พูดง่ายๆคือมันฉลาดขึ้นได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นรูปนี้ก็คือหุ่นยนต์ใช่ไหมนะ ถ้ามันมีข้อมูลเพิ่มขึ้น มันก็เรียนรู้ได้มากขึ้นก็ฉลาดมากขึ้นไปอีกนะครับนะนี่ก็คือลักษณะของ AI นั่นเองนี่ก็คือยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างแล้วก็ ลักษณะของ AI เนี่ย ประโยชน์ที่ใช้งาน AI ใช้ทำอะไรบ้าง นอกจากหุ่นยนต์แล้วนะครับนะนอกจากใช้ในการวางแผนวิเคราะห์แบบผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับ มีอย่างหนึ่งที่ระบบ AI ทำงานได้ก็คือ Machine Learning นี่ก็คือ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของการใช้ประโยชน์ AI นะ Machine Learning ก็คือการที่เราสอนเครื่องจักรให้มันเรียนรู้นะว่านี่คืออะไรทำงานอย่างไรนะครับนะพอมันเรียนรู้เยอะๆประมวลผลเยอะๆเราก็สามารถใช้เครื่องจักรเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นั่นเอง อย่างเช่นนี่ในหนังเรื่องนี้ครับ อันนี้เป็นซีรีส์เกาหลีนะครับ ซึ่งพี่มีส่วนในการร่วมแสดงด้วย แต่พี่บอกไว้เลยนะว่าในซีรีส์เรื่องนี้พี่ไม่ได้เล่นเป็นพระเอกนะ พี่เล่นเป็นพระรองนะครับ ก็คือคนนี้นะครับนี่ก็คือพี่เองเห็นไหมหน้าคล้ายกันเห็นไหมครับ สำหรับในซีรีส์เนี่ยเวลาน้องๆดูสื่อบันเทิงอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะดูข่าวดูหนังดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย ในนั้นเนี่ยมันจะสอดแทรกความรู้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเสพแต่บันเทิงอย่างเดียว ก็คือเสพบันเทิงด้วยแหละ แต่ก็เสพความรู้เสพความคิดด้วยนะอย่างเช่นยกตัวอย่างในซีรีส์เรื่องนี้ เรื่องสตาร์ทอัพนะครับนะก็จะมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจด้วย แผนธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับข้อสอบ PAT 3นะครับ มีส่วนนิดนึงที่เกี่ยวกับข้อสอบ PAT 3คือ พระเอกของเราเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ครับเพราะฉะนั้นในซีรีส์ก็จะมี คำศัพท์เกี่ยวกับวิศวะคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะเวลาน้องๆไปดูไปก็จะได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ไปด้วยนะก็จะมีส่วนช่วยในการทำข้อสอบของเราได้นะโอเค เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆช่วงนี้นะครับประมาณ 7 เดือนก่อนที่จะสอบ TPAT TGAT เนี่ยนะก็ติดตามข่าวสารความรู้วิทยาศาสตร์ แล้วก็ตรงไหนที่มัน เรายังไม่รู้พอได้ยินมาจากข่าวแล้วเอ๊ะอันนี้เรายังไม่รู้ก็ลอง search หาดูนะครับไม่แน่มันอาจจะเป็นข้อสอบที่เราจะต้องใช้สอบก็ได้นะครับโอเคอ่ะขอดูตัวอย่างอีกสักนิดหน่อยนะอย่างเช่นข้อ 2 ข้อ 2 นี้ก็จะเป็นข้อสอบตัวอย่างจากทปอเหมือนกันนะครับเขาถามว่าแสงซินโครตรอนคืออะไรเห็นไหมถ้าใครรู้ก็ตอบได้เลยนะครับเรามาดู choice กันก่อนนะมันคือแสงที่มีความเร็วสูงกว่าความเร็วของแสงใช่ไหม เป็น choice ที่แบบ ไม่ใช่อ่ะ เป็น choice ที่ดูง่ายมากไม่ใช่ เราเรียนสายวิทย์มาแล้วเราก็ต้องรู้สินี่ตัดทิ้งไปก่อนนะ เราเรียนสายวิทย์มาแล้วก็ต้องรู้ว่าแสงความเร็วของแสง ความเร็วของแสงเนี่ยมันเป็นค่าคงที่ถูกไหม นะก็คือ3คูณ10ยกกำลัง8เมตรต่อวินาทีถูกไหม เพราะฉะนั้นแสงอะไรมีความเร็วสูงกว่าความเร็วแสง แสงก็ต้องมีความเร็วเท่ากับความเร็วแสงสิถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อ 1 ก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับคราวนี้ถ้าใครไม่รู้ว่าแสงซินโครตรอนคืออะไร ก็ลองดูจาก choice เห็นไหมเราสามารถใช้ความรู้ระดับม.ปลายที่เราเรียนมาเนี่ยมาวิเคราะห์ได้นะครับ มันน่าจะตอบข้อไหน มันคือแสงที่ความเข้มสูงมีพลังงานต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงอินฟราเรดถึงช่วงรังสี X ใช่ไหม หรือเป็นอนุภาคอิเล็กตรอนที่วิ่งด้วยความเร็วสูง หรือเป็นอนุภาคที่มีประจุหลายชนิดถูกเร่งให้มีความเร็วสูง หรือเป็นรังสีที่เกิดจากการที่อิเล็กตรอนโคจร วงโคจรในหลุดออกจากอะตอมแล้วอิเล็กตรอนก็วงโคจรนอกก็เข้าไปแทนที่ ก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆว่าไอแสงซินโครตรอนเนี่ย มันเป็นอนุภาคหรือเป็นพลังงานก่อนนะจากการที่เราเรียนฟิสิกส์มาใช่ไหมครับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราไม่เป็นสสารก็เป็นพลังงานถูกไหมคราวนี้มันมี2 choice ที่เป็นอนุภาคอย่างเช่น choice 3กับ choice 4เนี่ยเป็นอนุภาคใช่ไหมครับส่วน choice 2กับ choice 5เนี่ย มันคือแสงกับรังสีน้องๆว่าแสงซินโครตรอนมันเป็นอนุภาคหรือเป็นแสงเป็นรังสี นะ ต้องคิดตรงนี้ก่อนใช่ไหมคราวนี้ก็ง่ายๆเลยบอกให้ก่อนเลยนะครับว่าเฉลยตอบอะไรนะครับข้อนี้ครับ เฉลยตอบข้อ2จ้านะครับ แสงซินโครตรอนเป็นแสงที่มีความเข้มสูงและมีพลังงานสูงต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงรังสีอินฟราเรดจนถึงรังสี X ครับ นะคราวนี้ถ้าใครลองวิเคราะห์ดูเนี่ยก็จะพบว่าอ๋อแสงซินโครตรอนมันเป็นแสงใช่ไหมล่ะมันไม่น่าเป็นอนุภาคเนาะมันน่าจะเป็นพวกแสงหรือไม่ก็รังสีนั่นเองนะน้องก็ตัด choice 3กับ choice 4ทิ้งไปอย่างเงี้ย เนาะ แล้วคราวนี้ก็เหลือ2กับ5 2กับ5แล้วก็ ถ้าเราไม่รู้จริงๆนะในข้อสอบอย่างที่บอกไปแล้วไงข้อสอบ part นี้มันกว้างมากถ้าไม่รู้จริงๆก็วิเคราะห์แล้วก็ตัด choice บาง choice ได้คราวนี้ที่เหลือก็คือดวงของเราแล้วครับนะ2กับ5นะข้อนี้เฉลย2นะครับแสงซินโครตรอนเนี่ยมันจะมีช่วงความถี่ตั้งแต่อินฟราเรดจนถึงรังสี X เลยนะถ้าเราดูจากข้อมูลนี่นะ พูดถึงในคอร์สก่อนในคอร์ส TPAT3 เนี่ย พี่ก็จะนอกจากเฉลยแล้วนะก็จะบอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องด้วยนะเห็นไหมอย่างเช่นแสงซินโครตรอนคืออะไรถ้าโจทย์ถามแบบนี้นะก็พี่ก็ต้องเล่าให้ฟังอีกว่าแสงซินโครตรอนคืออะไรวะนะครับนะอย่างเช่นรูปนี้ก็คือช่วงความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่น้องๆเคยเรียนไปแล้วอะตั้งแต่ม.ต้นเลยมั้งนะครับ คราวนี้ช่วงความถี่ของแสงซินโครตรอนก็คือตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้เลยเห็นไหมครับ นะอินฟราเรด ครอบคลุมช่วงรังสีอินฟราเรด ครอบคลุมช่วงแสงที่ตาเรามองเห็นหรือ visible light นะครับ ครอบคลุมช่วงรังสี UV ด้วย ultraviolet นะครับ แล้วก็รังสี X ด้วย แต่ มันมีความพิเศษกว่ารังสี X ธรรมดา มีความพิเศษกว่ารังสีอินฟราเรดธรรมดา ตรงที่ว่ามันมีความเข้มที่สูงกว่าด้วยครับ การที่มันมีความเข้มสูงหรือพลังงานสูงแบบเนี้ยนะ มันก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่น เอาไปวิเคราะห์โมเลกุลของสารได้นะ ถ้าน้องดูจากช่วงความยาวคลื่นตรงนี้ มันคือความยาวคลื่น ความยาวคลื่นตรงนี้นะครับ มันคือ ระยะ นะหรือขนาด ของโมเลกุลสารเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้รังสีเนี่ย รังสีช่วงแสงซินโครตรอนเนี่ยก็เลยสามารถเอาไปใช้ในการวิเคราะห์โมเลกุลของสารได้นั่นเอง เช่น วิเคราะห์โมเลกุลโปรตีนนะวิเคราะห์ผลึกของสารอะไรเงี้ยนะซึ่งมันมีขนาดเล็กระดับโมเลกุล แสงพวกนี้มันมีช่วงความยาวคลื่นประมาณนั้นนะก็เลยสามารถเวลาเรายิงแสงเข้าไปเนี่ย แสงมันก็กระเจิงนะหรือหักเหหรือสะท้อนหรือถูกดูดซับนะครับคุณสมบัติเหล่านี้ก็เลยสามารถในการ ใช้ในการวิเคราะห์ ลักษณะของโมเลกุลสารได้นั่นเองนะครับนะเช่นโมเลกุลโปรตีนโมเลกุล DNA เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือลักษณะของแสงซินโครตรอน ยังมีอีกความรู้ที่ใช้ในการวิเคราะห์โจทย์เนี่ยนะครับ ต้องเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกนะครับเอาแล้วแสงซินโครตรอนนี้มาจากไหนนะครับนะแสงซินโครตรอนเนี่ยเราสร้างขึ้นมาได้จากการเร่งความเร็วของอิเล็กตรอนนะอันนี้เดี๋ยว เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับคร่าวๆก็คือทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในอาคารนะอยู่ในอาคารใหญ่มากเลยนะครับนะ ในอาคาร หน่วยที่สร้างแสงซินโครตรอนในประเทศไทยเนี่ยคือหน่วยองค์การวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับซึ่งเป็นองค์การมหาชนนะ ก็คือเขาจะมีการยิงอิเล็กตรอนออกมาตรงนี้คือปืนผลิตอิเล็กตรอนตรงนี้พี่สตาร์ทเขียนก่อนนะตรงนี้คือสตาร์ทนะครับ เวลาจะสร้างแสงซินโครตรอนนะครับก็จะยิงอิเล็กตรอนออกมาซึ่งหลุดออกมาจากอะตอมนั่นเองนะครับอิเล็กตรอนก็หลุดออกมาพออิเล็กตรอนวิ่งมาถึงตรงนี้ก็วิ่งมาตุ๊ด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 ใช่ไหมมาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับน้องๆนะ ในนี้ก็จะมี แม่เหล็ก เป็นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับในการเร่งความเร็วของอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนก็จะวิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น <laughs> เร็วมากเร็วจนเกือบใกล้เคียงกับความเร็วแสงเลยนะครับนะเร็วจนใกล้เคียงกับความเร็วแสงจากนั้นประตูตรงนี้ก็จะเปิดออกอิเล็กตรอนที่วิ่งเร็วๆอ่ะก็จะวิ่งไปฟิวก็จะวิ่งไปนี่นะ วิ่งไปนี่นะเห็นไหม พออิเล็กตรอนที่มีความเร็วสูงสูงอิเล็กตรอนที่มีความเร็วสูงคือมันมีพลังงานสะสมอยู่เยอะใช่ไหมครับนะพอมันไปถึงวงนี้แล้วเนี่ยความเร็วของอิเล็กตรอนมันก็ลดลงแล้วเพราะมันไม่มีเครื่องเร่งอนุภาคแล้วใช่ไหมครับ ความเร็วมันก็ลดลงคราวนี้ตอนที่ความเร็วของอิเล็กตรอนลดลงเนี่ยมันจะปล่อยพลังงานออกมาครับนะปล่อยออกมาในรูปของแสงซินโครตรอนนั่นเองเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนที่วิ่งอยู่ในวงนี้นะพอมันช้าลงช้าลงมันก็จะปล่อยแสงซินโครตรอนออกมาเนี่ยปล่อยออกมาอย่างเงี้ย ปล่อยออกมาตรงเนี้ยเห็นไหมครับ นะแสงซินโครตรอนที่ปล่อยออกมาเราก็จะเอาไปใช้ในการวิจัยต่างๆนะเช่นเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ขนาดโมเลกุลอะไรที่เล่าให้ฟังไปนะครับสมมุติน้องๆมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งที่อยากจะรู้ว่าแสงซินโครตรอนมันมีผลในการกระตุ้นอะไรสักอย่างไหมอย่างเงี้ยน้องๆก็เอา ชุดการทดลองของเรานะ ติดต่อไปเลยนะครับที่ศูนย์วิจัยแสงซินโครตรอนนะครับติดต่อไปเลยแล้วก็บอกว่าขอทดลองด้วยนะก็เอาไปทดลองตรงนี้นะครับนะพอแสงซินโครตรอนปล่อยออกมามันก็ เราก็จะสามารถดูได้ว่ามีผลต่อการทดลองของเราไหมนั่นเองนะครับ เนี่ยก็คือ แสงซินโครตรอนเห็นไหมโอ้โหกว่าจะจบข้อหนึ่ง นะข้อสอบแบบนี้นะครับถ้าจะเฉลยเลยมันก็ได้เหมือนกันก็เร็วดีนะครับแต่ในคอร์สเนี่ยในคอร์ส TPAT3 เนี่ยนะครับส่วนที่พี่สอนเนี่ยก็จะ นอกจากออกข้อสอบแล้วนะครับก็จะ พยายามหาองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องมาเล่าให้ฟังแบบนี้ด้วยนะครับอ่ะคราวนี้นอกจากดูโจทย์ของ แนวที่ทปอ.ปล่อยออกมาเป็นตัวอย่างแล้วนะครับให้ดู spoil นิดนึง2ข้อนะครับ นี่อันนี้ก็คือโจทย์ที่พี่แต่งนะครับพี่จะแต่งโจทย์ตั้งแต่ระดับเล็กๆระดับอนุภาคเลยจนถึงระดับใหญ่มากระดับกาแล็กซี่หลุมดงหลุมดำอะไรอย่างเงี้ยนะ เจอข่าวอะไรมาก็จะพยายามเอามาแต่งโจทย์ให้น้องๆนะครับนะอย่างเช่นข้อนี้ลองดูว่าน้องๆจะพอทำได้ไหมให้เวลาคิด3วินะครับ ข้อนี้เนี่ยถามถึงเรื่อง drug delivery system หรือการระบบขนส่งยา ถ้าแปลเป็นไทยก็คือระบบ ขนส่งยา ขนส่งยานี่คือแบบขับรถไปส่งยาหรือเปล่า <laughs> เป็นเอเย่นหรือเปล่าขับรถส่งยาไม่ใช่นะระบบส่งยาในที่นี้คือส่งในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับศาสตร์ด้านใดอ่ะลองดูจากช้อยนะครับ ระบบขนส่งยาในร่างกายนะครับ เกี่ยวข้องกับวัสดุศาสตร์ด้านชีวโพลิเมอร์ไหม หรือ วิศวกรรมศาสตร์ด้านปิโตรเคมี <laughs> อันนี้ไม่น่าใช่ <laughs> ไม่ใช่หรอกนะ3เทคโนโลยีอาหารด้านการขนส่งวัตถุดิบ มีขนส่งด้วย4เภสัชศาสตร์ด้านโภชนศาสตร์การแพทย์เกี่ยวไหมนะ หรือข้อ5วิทยาการจัดการด้านโลจิสติกโลจิสติกมันก็คือ ขนส่งนี่นาใช่ป่ะ ข้อนี้น้องๆว่าข้อไหนครับ ให้เวลาคิด นะมีไหมมีไหมใครชูนิ้วมีไหมครับมีไหมครับมีใครชูนิ้วไหมครับ <laughs> ชูนิ้วชู2นิ้วนะครับก็คือ ยิงตัวตายดีกว่านะครับโอ้ยยากจังเลยข้อนี้พี่เฉลยนะ อย่างเอาตอบเลยนะนี่มีคนชูมาแล้วนะตอบ3นะครับตอบ3ไม่ตอบ1เหรออ๋อบางคนบอกตอบ1บางคนตอบ3ข้อนี้พี่เฉลยเลยข้อนี้ตอบ1ครับนะเป็นวัสดุศาสตร์ชีวโพลิเมอร์ก็คือเป็นวัสดุโพลิเมอร์ ที่เกี่ยวข้องกับชีวะก็คือเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนะครับนะเป็นสารที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตนะเราถึงจะได้นำไอสารนั้นนะเคลือบตัวยาหรือบรรจุตัวยาเอาไว้ในสารนั้นแล้วก็นำเข้าสู่ร่างกายได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็น่าจะเป็นข้อ1อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับส่วนข้ออื่นเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะดูเจอกันในคอร์สนะครับคราวนี้อีกสักข้อหนึ่งข้อสุดท้าย นะอันนี้ก็ตัวอย่างในคอร์สเหมือนกันนะครับ ข้อนี้ลองทำดูลองให้เวลาทำดูแป๊บหนึ่งนะครับข้อนี้เขาบอกว่าในปี 2021 องค์การนาซาเนี่ยได้ประกาศความสำเร็จในการนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินและลงจอดบนผิวดาวอังคารได้ นะมันยากตรงไหนวะเอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินแล้วก็ลงจอดนะถ้าเป็นบนโลกเนี่ยไม่ยากแต่นี่บนผิวดาวอังคารครับ คำถามคือ องค์ประกอบใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขึ้นบินและลงจอดบนผิวดาวอังคารเนี่ยต่างจากการบินบนผิวโลก บนดาวอังคารกับบนโลกเนี่ยมันต่างยังไงถึงทำให้การขึ้นบินของเฮลิคอปเตอร์บนดาวอังคารมันยากกว่าบนโลกเข้าใจป่ะ ลองดูจาก choice นะครับข้อ1แรงโน้มถ่วงของดาวอังคารมีผลไหมน้องๆว่า ขอไข่บรรยากาศของดาวอังคารมีผลไหม หรือข้อ3อุณหภูมิบนพื้นผิวของดาวอังคารหรือข้ององู ระบบสื่อสารด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบนดาวอังคารน้องๆว่าอันไหนที่ทำให้การบินบนดาวอังคารกับการบินบนโลกเนี่ย มันต่างกันนะ น้องๆลองชูนิ้วซิลองชูนิ้วซิ ลองชูนิ้วซิ หนูตอบข้อไหน อันไหนนะที่ทำให้สี่ข้อนี้เนี่ยอันไหนนะ ที่ทำให้การขึ้นบินและลงจอดบนดาวอังคารเนี่ยต่างจากการบินบนผิวโลก มีกี่ข้อมีกี่ข้อ นะ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ หรือไม่มีสักข้อนะครับ ข้อนี้ค่อยๆเฉลยก่อนค่อยๆเฉลยนะครับ ข้อนี้เนี่ยบอกให้เลย ข้อกอไก่เกี่ยวครับ แรงโน้มถ่วงบนดาวอังคารโดยปกติบนดาวอังคารจะมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกนะเนี่ยอย่างนี้หนูต้องรู้ไหมเนี่ย ถ้าหนูไม่รู้หนูจะทำข้อสอบได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยเห็นไหมต้องรู้เพราะอะไรบอกแล้วว่าข้อสอบ part ข่าวนี่มันกว้างมากนะครับแล้วก็ต้องไปตามดูด้วยว่าดาวอังคารมีแรงโน้มถ่วงน้อยหรือมากกว่าโลกนะปรากฏว่าดาวอังคารมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกครับแรงโน้มถ่วงน้อยแสดงว่าบินง่าย บินง่ายมันก็น่าจะบิน น่าจะนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นได้ง่ายใช่ไหมแต่สิ่งที่ทำให้นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นยากกว่าบนโลกก็คือข้อที่2ครับบรรยากาศของดาวอังคารครับ นะบรรยากาศของดาวอังคารเนี่ยมีบรรยากาศเบาบางกว่าบนโลกแสดงว่าการขึ้นบินจะยากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าการที่เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินเนี่ยนะมันจะต้องพัดอากาศลงไปนะคือใบพัดของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะครับมันจะต้องพัดอากาศลงข้างล่างแล้วแรงปฏิกิริยาเนี่ยจะทำให้ยานเฮลิคอปเตอร์เนี่ย ขึ้นได้แรงปฏิกิริยาของการพัดอากาศลงไปเนี่ยนะครับจะทำให้เฮลิคอปเตอร์บินขึ้นได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่อากาศเบาบางก็เลยไม่พัดอากาศลงไปเนื่องจากอากาศมันน้อยถูกไหมเพราะฉะนั้นแรงยกตัวเฮลิคอปเตอร์ก็เลยน้อยลงไปด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้น2ข้อนี้คือข้อที่ดาวอังคารกับบนโลกนี่มันต่างกัน เข้าใจป่ะ ส่วนอุณหภูมิเกี่ยวข้องกับการบินไหมไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์เวลาบินเนี่ยนะครับจะอาศัยการพัดอากาศนะไม่ได้อาศัยความร้อนในการบินนะไม่เหมือนเครื่องบินเจ็ตอะไรเงี้ยที่มันต้องใช้เชื้อเพลิงนะครับอันนี้คือใช้อาการพัดของอากาศนะครับหลักการที่ใช้อากาศในการบินเขาเรียกว่าหลักการอากาศพลศาสตร์เขียนนิดนึง อากาศ พลศาสตร์ นะใช้อากาศในการเคลื่อนที่นะถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า aerodynamic นะ ใช้อากาศ ในการเคลื่อนที่พัดอากาศเพื่อให้เกิดการเคลื่อนที่อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าใช้ความร้อนในการเคลื่อนที่เช่น เครื่องบินเจ็ต นะอาศัยเชื้อเพลิงระเบิดเชื้อเพลิงเสร็จปุ๊บเครื่องบินบินขึ้นอย่างเงี้ยอันนั้นใช้ความร้อนในการเคลื่อนที่อย่างนั้นจะเรียกว่าเทอร์โมไดนามิกนะครับหรืออุณหพลศาสตร์อุณหะก็คืออุณหภูมิหรือความร้อนนั่นเองถูกไหมแต่การเคลื่อนบินของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะใช้หลักการอากาศพลศาสตร์ครับเพราะฉะนั้นอุณหภูมิผิวดาวอังคารอะไรไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เกี่ยวคอควายไม่เกี่ยวนะครับส่วนงองูระบบสื่อสารด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบนดาวอังคาร น้องๆครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอันนี้ต้องใช้ความรู้ ดั้งเดิมในการวิเคราะห์นะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นคลื่นที่เดินทางได้ โดยที่ต้องอาศัยตัวกลางไหมครับ ไม่ต้องนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถเดินทางได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าบรรยากาศของดาวอังคารจะมีอากาศอยู่น้อย ก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าไอ้คลื่นนี้ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการสื่อสารอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบนดาวอังคารกับบนโลกถ้าจะสื่อสารด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ไม่มีผลต่างกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันต่างกันระหว่างดาวอังคารกับโลกก็คือ2ข้อแรกกอไก่กับขอไข่นั่นเองข้อนี้ก็เลยเฉลยต่างกัน2ข้อต้องตอบข้อ2นั่นเองครับเนี่ยแบบเนี้ยประมาณเนี้ย ก็สนุกดีนะน้องๆ part ข่าวเนี่ยพี่ว่าสนุกดีนะเพราะฉะนั้นก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนโชคดีแล้วกันแล้วก็สอบติดในคณะที่หวังทุกคนนะครับวันนี้พี่บิ๊กก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย